เคล็ดลับความรู้วันนี้นะครับ เราก็จะพามาดูนะครับ มาดูอะไหล่ชิ้นส่วนภายในเกียร์ของ D-Max ตัว 1.9 นะครับว่า ชื่ออะไหล่มันเรียกว่ายังไงกันบ้างนะครับเผื่อใครที่รื้อออกมา แล้วนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงนะครับเผื่อกำลังอยากจะสั่งเนาะแล้วไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแบบนี้นะครับพอดีวันนี้นะครับมันมี ของอยู่นะครับ เราก็เลยจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแบบนี้เนาะเผื่อใครที่ กำลังอยากจะรู้ว่ามันเรียกว่ายังไงจะได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าชิ้นส่วนเกียร์นะครับ ว่ามันมีตัวไหนบ้างแล้วชื่อของมันเรียกว่ายังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับผม
นี่คือชุดอะไหล่ภายในเกียร์ใน D-Max ตัว 1.9 นะครับ แบบที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกก่อนนะครับ ถ้าตัวแรกเนี่ยมันก็จะเป็นนะครับเขาเรียกว่าเฟืองเกียร์ร่วมนะครับ นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นร่วมถอยนะครับ ให้ดูหน้าตามันก่อนนะครับ ถ้าร่วมมันก็ จะประมาณนี้เนาะนะครับนี่เห็นไหม นี่คือร่วมถอยนะครับ ต่อไปก็คือเป็น เกียร์เฟืองเกียร์ทองเหลืองนะครับ ใน 1.9 ก็คือเป็นเฟืองเกียร์1นะครับถ้าเฟืองเกียร์1เนี่ยมันจะมาแบบ3ตัวชุดนะครับคำว่า3ตัวชุดคือยังไงนะครับ ก็คือ จะมีทั้งหมด อยู่3ตัว ภายในชุดหนึ่งอย่างนี้เนาะก็คือมีตัวนี้นะครับ มีตัวทองเหลือง มีตัวเหล็กแล้วก็มีตัวทองเหลืองครอบอย่างนี้อีกนะครับเขาเรียกว่า3ตัวชุดนะครับ อันนี้คือเกียร์1นะครับ แล้วก็เกียร์2ก็เป็น3ตัวชุดอีกเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือข้างในก็คือเป็น3ตัวชุด เกียร์1เกียร์2แล้วก็เกียร์3ครับผมนะฮะ ส่วนถ้ามาเป็นตัวเกียร์5เนี่ยก็จะเป็นเฟืองทองเหลืองเดี่ยวๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกียร์5เกียร์4เกียร์5เดี๋ยวก่อน เกียร์4เกียร์5มีเล็กใหญ่นะครับ แล้วก็ เกียร์6แล้วก็เกียร์ถอยนะครับนี่เห็นไหมมันก็ประมาณนี้เนาะนะมันก็จะ เยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่า ดูได้อยู่นะครับ ใครที่อยากจะให้ดูก็ถ่ายรูปแล้วส่งมาเดี๋ยวผมช่วยดูว่ามันเป็น ชุดไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เอามาฝากไว้นะครับสำหรับใครที่รื้อแล้วยังเรียกนะว่าอะไรตัวนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้ครับ ส่งรูปมาครับเดี๋ยวผมก็จะช่วยดูนะครับ จะช่วยบอกให้ว่า มันแบบไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมในระบบชุดเฟืองเกียร์ใน D-Max ตัว 1.9 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ดูว่าคลิปผมว่าดูแล้วมันมีสาระความรู้นะครับ ก็ฝาก กดเป็นกำลังใจให้นะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมอะไหล่เกียร์ D-Max ตัว 1.9 ขอบคุณมากครับ